สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูลาบนะคะ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ลาบที่เราทำวันนี้เป็นลาบวุ้นเส้นค่ะ ปรุงรสเหมือนลาบทั่วไปนะคะ ก็จะมีมะนาวเนาะ แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองนะคะ มีผงชูรส มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ก็สามารถปรุงตามรสที่เราชอบได้เลยนะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นได้เลยค่ะ ปรุงตามแบบฉบับของเมนูลาบเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะแม่ก้อยก็จะลาบนะคะ ใส่หมูสับ ใส่กุ้ง แล้วก็เป็นวุ้นเส้นนะคะ ก็พอดีเจอเพจดังๆนะคะ เขาทำแล้วมันน่าทานมากๆเลยเนาะ ก็เลยต้องเอามาลองทำทานแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบหรือว่าอยากลองก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ก็เมนูของแม่ก้อยไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นได้เลยนะคะ ใส่ผักลงไปนิดหน่อยแบบนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆ เป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มเลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นคนรักวุ้นเส้นชอบวุ้นเส้นต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะ แต่แม่ก้อยเชื่อว่าเมนูนี้ถ้าเปลี่ยนจากลาบนะคะ เป็นยำวุ้นเส้นก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูเปิดใหม่นะคะ ก็คือไม่เคยทานเนาะ รอบนี้นะคะ ก็คือทำครั้งแรกก็ถือว่าชอบเลยนะคะ ออกเปรี้ยวออกหวานออกเค็มก็คือรสชาติที่เราถูกใจนั่นเองนะคะ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ เป็นเมนูที่แซ่บจัดจ้านมากๆเลย เมนูลาบวุ้นเส้นค่ะ